โอ้พอแล้วเฮ้ยมา
เออมาว่ะ
โอ้พอแล้วเฮ้ยมา หนึ่งเคาะเคาะ
เอาระเบิดไปกิน อันห้า
เสาร์นี้เจอกัน
นั่นที่สุดเลย มันเด้งข้าวมันคงตัวนั้นได้อะ
เสาร์นี้หวานเจี๊ยบ
มุนเบิดอ่ะตะกอนตะกอน
รอบ ใกล้มันเตะง่ายอ่ะ
เฮ้ยค่ำนี่ไม่ได้เต็มรอบนะ
โอ้โห
เออมาว่ะ
ผมรอบ
เออนี่แหละกูรอไอ้ลูกไอ้ฟิตบ็อกลูกนี่แหละ
ยิ่งโดนแรงอ่ะยิ่งแรงนี้ยิ่งเด้งยิ่งลงไวเนี่ย
ฟิตรอ แล้วเจอกัน
ใครนะเจอใคร
เบิร์ดฟอร์ดเบิร์ดฟอร์ดเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยโจ้ บุรีรัมย์เต็มรอบนะหนูพอแล้วเฮ้ยมา
อันนี้เคาะใช่ไหมนี่
เฮ้ย หัวอะไรหัวแล้ว
ตีหัวแล้ว
มันไม่ตีหัวเราเลย
เข้าข้างเกียร์ตีได้แต่ถ้าเข้าหัวเนี่ย อันนี้
กำลังใกล้ใกล้กำลังสดแล้วใกล้สดแล้ว ก็หมดแล้ว
เฮ้ยหัวแล้วหนึ่งเคาะเคาะ
โอ้ย ไม่คล่องติดตามเลยใกล้ยัง
เฮ้ยทำไม
เตะเตะเตะ นี่ มึงเตะเบี้ยนหากูหน่อยโจ้เอ้ยกูอยากเกี่ยวอ่ะ
ไม่เอาหรอกเสิร์ฟ สวัสดีครับท่านผู้ชม
นักข่าวไม่ติดตามชีวิต
โอ้อะไรวะ ไม่ใช่ลุงพจน์นะเนี่ยถ่ายอะไรขนาดนี้
ดิวไม่ดิวใช่ไหมหนูให้ดิวไม่ดิวเหรอเฮ้ยยอดนะ
โอ้โหเข้า
สวัสดีลุงพจน์ครับสวัสดีป้าแตน
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเต็มรอบได้เว้ย
โดน
โอ้หนึ่งมา ไป นี่ไงใจ เฮ้ย ตีหัวกินปลามาจารย์ได้ง่ายๆเลยหนู นี่แหละเห็นไหมนี่ เขาให้เตะเต็มรอบอย่ามาตีหัว
ตีแรงแรงครับ
โอ้ยใจจะวาย
ยอมยังยอมยัง
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว
แม่ต้องเยี่ยม ถึงน้องโก้
เสียงมันอยู่ถึงมุมเยกเบิ่งล่ะ
ชีวิต